อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการ
เออไม่ต้องรายการหรอก
วันนี้เราจะมา
นำเสนอครับเจ้า
นำเสนอเจ้า Sur-Ron ไม่ใช่คำว่าเจ้าเว้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้คำว่ารถไฟฟ้า
เออ รถจักรยานไฟฟ้าครับ
จักรยานไฟฟ้า Sur-Ron
นวัตกรรมใหม่ เจ้า Sur-Ron รุ่น Light Bee เจ้าเจ้าเว้ย
Light Bee
มาได้เนี่ยถือว่าสุดยอดอ่ะ
เอ้า
พี่ปุ้มสวัสดีครับ
ทำอะไรกันอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
กำลัง
ทำอะไรกัน
present รถ
อ๋อ
ที่พี่ปุ้ม
นี่
จากโซแมสนะครับ
<laughs>
EV Electric Bike เชียงใหม่นั่นเองแนะนำมาให้
ของใหม่ ของใหม่ต้องมาให้น้องๆลองดูเพราะพี่ไม่รู้ว่ามัน
อ่า
สนุกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ลองมาก็โอเคนะครับพี่ ตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์วัยรุ่นครับตอบโจทย์วัยรุ่น
ใช้ชีวิต ใช้ในเมืองได้
พี่ว่าเราต้อง จูนกับมันนิดนึง ใช่ไหมแล้วเราจะเข้าใจมัน
สะดวก
ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ใช่รถที่แบบวิ่งทางไกลๆมาก แต่บางทีคนเราอยากจะสนุกแค่ประมาณ2 ชั่วโมง
เออ
พีคๆแล้วกลับบ้านอาบน้ำนอน
อืม
ใช่ไหม
ตอนนี้กำลังเครื่องก็ 6 กิโลวัตต์เนาะขนาด 6 กิโลวัตต์
มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ48โวลต์นะครับ 48 โวลต์
มีเพิ่มไหมพี่ไม่มีเพิ่ม
มีตัวแต่งครับจะมี60โวลต์และ72ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการระยะที่ไกลขึ้นความเร็วอาจจะไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่แต่ระยะที่ได้นานขึ้น
ความเร็วเนาะ
แล้วก็ราคาก็พอสมควรเลยหลายหมื่นอยู่แต่ว่าตัวแต่งตอนนี้ออกมาเต็มเลยส่วนใหญ่จะเน้นที่ระยะทางที่ไกลขึ้นแล้วก็ power ที่แรงขึ้น
เรามาดู ความเร็วของ คันนี้นะครับเจ้าความเร็วของ Sur-Ron นะครับ ความเร็วจะมี 2 โหมดนะครับถ้าโหมด Eco จะอยู่ที่ความเร็ว 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ย ความเร็วจะอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของคนขี่อีกทีนึงนะครับ ถือว่าโหมดสปอร์ตนี่ขับในป่าหรือว่าคนที่ชอบความเร็วอะผมว่าโอเคนะครับ เยี่ยมไปเลย กับการขับขี่
เห็นเอาขึ้นดอยสุเทพมาความเร็วบนเนินเท่าไหร่วะ
ความเร็วบนเนินนี้ตอนนั้นได้ประมาณ
ขึ้นไป
60 กว่า 70 ครับ
ขึ้นเนินชันๆนี่ยัดขึ้นไปนี่ไม่ตกเลย
ไม่ตกครับ โหมดปกติขึ้นได้ครับ แต่ ถ้าในความรู้สึกผมเนี่ย มันเหมาะสมที่จะ ไม่ควรจะวิ่งในระยะทางยาวๆ วิ่งไกลทางดำไกลๆ
เสียดายแบตฮะมันไม่หนุกเท่าไหร่
ครับ
ได้ครับ
จริงๆ
เพราะว่ามันอุณหภูมิเนาะ
แบตมันยังแบบกำลังมัน ยังน้อยไปนิดนึง
คือ เราบอกคลิปอย่างนี้ได้คือเราลองมาแล้วไงเราอยากจะไปทางฝุ่นสนุกสนุกแล้วเราลองดูว่าเฮ้ยเราไม่อยากเอาขึ้นรถกระบะไปว่ะเราขี่ไปกันเถอะ
ได้ ได้ free run ไป
โหแบต หายไป 30% แอบเสียดายเพราะพอเราอยู่บนเขาแล้วอีก
ใช่
30% สนุกสนุกอ่ะ
ได้มันจะหายไป
มันดีมากเลยมันหายไป เพราะนั้นก็เลยรู้แล้วว่าโอเคสำหรับคนที่จะชอบเล่นรถใน
ได้
range แบบนี้เนี่ยคือ รถเก๋งก็ยกติดท้ายไปได้นะรถ
ได้
4 wheel ติดท้ายไปได้แล้วก็ไปขี่เล่นกัน
ก็ จักรยานคันหนึ่งอะครับก็พกพามันก็สะดวกหน่อยครับสะดวกกว่ามอเตอร์ไซค์ที่แบบบางคนแคมปิ้งอยากเข้าป่าไงครับ
น้ำหนักอยู่ที่
ตัวนี้โอเค
50 โล
ประมาณนั้น 47
ครับ
ประมาณ
50 ใช่
ประมาณ 47-50 กิโล
ครับถือว่าไม่หนักมากนะครับถือว่าไม่หนักมากสำหรับแบตเตอรี่ขนาดนี้นะครับกับสัดส่วน
ยกได้
โช้คหน้า upside down โช้คหลังนะครับมีปรับ rebound ทั้งหน้าและหลังนะครับตัวนี้ มี
เป็นของแบรนด์อะไรนะครับไมค์
ให้โอเคครับ แบรนด์โช้คหน้าจะเป็นของ DNM นะครับทั้งหน้าและหลังที่เขาให้มานะครับการ ระหว่างการซับเวลาโดดเวลาอะไรถือว่าโอ้โหเยี่ยมนะครับ ขนาดล้อหน้าหลังนะครับก็เป็น19 นิ้วนะครับความกว้างก็ประมาณ 1.4 นะครับถือว่าโอเคครับเหมือนก็จักรยานทั่วไปนะครับระบบเบรกหน้าและหลังจะเป็นดิสเบรกนะครับเป็นระบบน้ำมันนะครับระบบน้ำมัน ส่วนการ service ทั่วไปการ service ก็ถ้า พวกเบรกพวกอะไรก็ร้านจักรยานทั่วไปครับก็โอเคใช้แบบใช้จักรยานทั่วไปได้นะครับที่มีระบบดิสเบรกมาให้นะครับจะใช้ด้วยกันได้นะครับตัวนี้
ชุดนี้ part แต่งเรา
ของแต่ง
ได้มาจากพี่กิ่ง
สแปงฮะเป็นของตรงรุ่นเลยใช้ได้จากของพวก mountain bike ก็มีหลายระดับแล้วแต่สรีระของคน เราจะแต่งกันตรงไหนบ้างเราแต่ง twist stem
ใช่
ความยาวความสูงความต่ำนะ
เลือกได้ครับเลือกได้
เราเลือกได้ให้เข้ากับสรีระมันก็เลยกึ่งๆว่ามันเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์นี่แหละเพราะว่าจะเลือกให้เข้ากันแล้วก็
ใช่ ตัวนี้ทำไมทุกคนจะงงนะครับว่าทำไมเอาเป็นจักรยานแล้วทำไมไม่มีขาปั่นคือจริงๆมันมีนะครับแต่เราออกไปครับเพื่อการขับขี่
ตรงนี้
ที่ง่ายขึ้นในที่เราไม่ต้องปั่นนะครับนี่มันจะมีตรงนี้นะมันจะมีข้อต่อมาให้ออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
หรือว่าปั่นได้คือถ้าแบตหมดเราก็ใช้ปั่นเอานะครับปั่นเอา
ติดตั้งง่าย
ได้
ได้ข่าวว่าคันที่ใช้กำลังทำของแต่งอยู่หลายชิ้นเหมือนกันน่ะมีอะไร
ง่าย
ใช่ครับ
มาโชว์หน่อยดิ
ก็
ตอนนี้มีนี่ครับ
มีบางโคนหน้ามาแล้วครับ
บางคนหน้าครับ
1 ชิ้น
บางคนหน้า
อีกชิ้นหนึ่ง อาจจะต้องแก้จุดยึดนิดหน่อย
แล้วก็น่าจะมีสเตอร์ครับ
ใช่ครับ
ผมรู้เลยว่าคันที่ใช้กำลังทำสเตอร์หลังอยู่
ใช่
ไอตอนเนี้ยสเตอร์เดิมที่เขาติดมาให้เนี่ยมันเป็น 48 ฟัน
ชุดนี้ก็อาจจะเป็นของเดิม
มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของคนที่แบบ ชอบรอบจัดๆนะครับ แต่เนี้ยระยะยาววิ่งไกลๆเงี้ยมันโอเคครับ แต่ถ้าจะเอาแบบรอบจัดๆก็อาจจะเพิ่มอีก 4 ฟันก็เป็น 52 รอบต้นก็จะจัดรอบปลายก็อาจจะลดลงนิดหน่อยครับ แต่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ
นะ
ตัวนี้ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวรอของแต่งกันอีกนิด
เดี๋ยวทีมงานตัดต่อภาพในสนามให้ดูหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค
รอเลยฮะรอเลยอยากเห็นของแต่งของไทยนี่แหละผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เยอะแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะฮะเพราะว่าของที่เป็นโลหะ
ถือว่าโอเคนะ ใช่ครับใช่
ที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอลูหมดแล้ว
เราใช่ เราจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งให้มันน้ำหนักเบากว่านี้นะครับลดน้ำหนักของตัวรถลงมาอีก
ครับ
ถ้าขี่ในเมืองผมว่าใส่ยาง
ทางเรียบ
โอ้ทำได้เยอะ
เรียบก็โอเค
ยาง motard ได้
น่าจะ
ใช่
นะฮะ
เหมาะ
ใช่
เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยางประเภท semi อ่ะเพลงแบบกึ่งกึ่ง
ใช่ใช่
road วิบากก็จะนิ่มนวลไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับตัวนี้จริงๆตัวนี้เขามีให้ขับตอนกลางคืนได้นะครับจะมี
นะ
มีไฟหน้า
ข้างหน้ามีไฟหน้ามานะครับแต่สำหรับพวกผมอะมันยังไม่โดนนะครับต้องถอดออก
น้ำหนักเยอะไปน้ำหนักเยอะไป
<laughs> ต้องไล่เบานิดหน่อยครับแต่ไฟท้ายเนี่ยเราต้องเอาคงที่ไว้นะครับให้มันอยู่ของเดิมของมันเพราะว่าการขี่ตอนกลางคืนนะครับ
น้ำหนักเยอะไป จริงๆแล้วผมจะบอกว่า ตัวรถ basic ที่มาจากโรงงานเนี่ยตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันน้องที่ขี่โอ้โหก็รู้ระดับหนึ่งแต่ว่าสำหรับนักแข่งหรือว่าสายโปร
ใช่ใช่ฮะ
ช่วงล่างตรงนี้ฮะชุดแต่งที่
ใช่ใช่
จะเข้ามาเสริมเนี่ย จะทำให้รถมันแบบไปอีกระดับหนึ่งเลยอะ
smooth กว่านี้ครับการขับขี่มันจะโอเค
ไประดับหนึ่งเลยใครอยากจะโดด
น่าขับ
ใช
สูงๆ
มากขึ้น
นะฮะคือแบบมาได้นะครับ
่
ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วแต่ความต้องการ
ใช่ครับแต่ถ้าใครสนใจอะครับเข้ามาลอง test ดูก่อนได้นะครับลองมาลอง
ครับ
test ดูครับ
สั่งซื้อได้ที่ไหน
ได้ที่ช้างเผือกซอย3ครับมีโชว์รูมอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ของคันที่ไซส์ก็ติดต่อที่สถานีรถไฟเลยนะครับ
ครับผมแนะนำว่าถ้าดูคลิปนี้ติดต่อสถานีรถไฟนะครับ นะเป็นหลักเลยเป็นหลักเลย
<laughs> ใช่ครับ มาเลยครับมาเลยมาลองดูครับแล้วจะติดใจ
เพราะว่า ผมมองได้เลยว่าเราอยู่กับรถมาเกือบเดือนแล้ว
อ่า
เราเข้าใจนิสัยมันค่อนข้างจะโอเคสำคัญมากคุณจะต้องตอบโจทย์เขาได้ว่ารถมันมีนิสัยยังไงคนจะซื้อจะใช้แบบไหนแล้วเราก็ปรับสูตรให้กับตัวคนที่สนใจได้นะครับ
โช้คก็สามารถปรับได้เนาะ
เดี๋ยว
ได้ทุกอย่าง
ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปละพี่แวะมาทักทายพอดี
โอเค
ครับ
นะครับเราเจอกันใหม่
ได้
นะ
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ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  ไปละ
บ่ายโมงของเพื่อน ยัง ลำโพงต้อง <laughs> ลำโพงบลูทูธ
ก็งานก็มีแล้วเพื่อน
โอ้บ่ายโมง
เออ
เพื่อนมากี่โมง
กี่โมงอะ ครับเกือบ4 โมง
เกือบ4 โมงโอเค เวน